สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมได้เปลี่ยนปิกอัพให้กับ katniss นะครับหรือว่ากีตาร์ Selder มือสองญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ โดยที่ผมตอนนี้ผมเปลี่ยนปิกอัพ ใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมเนี่ยเราไป ดู blind test กันก่อนนะครับว่าเพื่อนๆจะทายกันถูกไหมว่าตัวไหนคือตัวที่เป็นสต็อกของโรงงานแล้วครับแล้วก็ตัวไหนที่เป็น ตัวที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอแจ้งข้อมูลเบื้องต้นนะครับ โดยที่ปิกอัพของเดิมนี่จะเป็นรูปแบบเซรามิกนะครับ โดยที่ถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ รูปแบบของตัวแม่เหล็กด้านหลังเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ของ ตัวที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแม่เหล็กแบบ Alinco 5นะครับ โอเค ซึ่งทั้ง 2 ตัวนะครับจะมี output ที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะทำการชดเชยปรับตรงตัว setting เข้าไปนะครับ ให้มัน มีเลเวลความดังที่ใกล้ ๆ กันนะครับ แต่ว่า ก็จะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรๆนะครับ ทุกๆอย่างเหมือนเดิมนะครับ condition เหมือนกันก็คือ Pot Volume Tone Selector เหมือนเดิมทุกอย่างเปลี่ยนแค่ Pick up อย่างเดียวนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชม blind test กันก่อนเลยครับ โอเคครับหลังจากที่เราไปรับชม blind test กันเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสามารถแยกความแตกต่างของ Pickup ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ได้ไหมครับโดยที่ผมจะขอเฉลยนะครับว่า Pickup A นะครับก็คือ Pickup สต็อกจากโรงงานนะครับส่วน Pickup B นะครับจะเป็น Pickup Wilkinson V60 ที่ผมได้เปลี่ยนเข้าไปนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับฟังไปแล้วนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยน Pickup เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโดยที่สเปค ปิกอัพทั้ง2ตัวนี้จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับโดยที่ตัวของเป็นสต็อกโรงงานเนี่ยผมจะรู้สึกว่า จะมี output ที่มากกว่าแล้วก็เสียงแหลมนะครับจะมากกว่าแล้วก็ส่วนที่เป็น V60 ที่เปลี่ยนเข้าไปของ Wilkinson เนี่ย จะมีความ เสียงกลางอ่ะขึ้นมามากกว่าทำให้เสียงมันไม่เล็กเท่าตัวแรกนะครับก็จะมีความต่างของ character เสียงตรงนี้แหละแล้วก็ output ของV60 เนี่ยจะมีความ output ที่น้อยกว่านะครับทีนี้ output น้อยกว่ามันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการ เล่นของเรานะครับเพราะว่าเราอาจจะต้องเปิดเอฟเฟกต์ให้มันแรงขึ้นเพื่อให้ได้ gain เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างเบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังแล้วแยกไม่ออกว่า อันไหนมันเป็นก่อนหรือหลังหรือว่า ฟังแล้วเสียงเหมือนกันเลยหรือว่าฟังแล้วรู้สึกว่า เงิน 2,000 บาทนะครับที่เราต้องไปจ่ายเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องจ่ายในราคา 2,000 ด้วยความแตกต่างเท่านี้อะไรนะครับก็ให้จบ คลิปนี้ไว้ได้เท่านี้เลยนะครับโดยที่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป modify แล้วเราก็เล่นกับสิ่งที่เรามีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เราอยากที่จะเปลี่ยนมันเพื่อให้ได้เสียงที่ดีขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ สามารถ ไปหาลองดูได้นะครับว่าเราจะใช้เปลี่ยนปิกอัพอะไรเงี้ยก็น่าจะเห็นผลส่วนตัวนะครับที่ผมเล่นแล้วรู้สึกเนี่ยก็คือ1ปิกอัพตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนมาใหม่เนี่ย ตรงจริตผมมากขึ้น ซึ่ง ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนนะครับผมมีการวางคอนเซปต์ให้กับ katniss ไปแล้วว่าผมอยากได้เสียงแบบไหน เพราะฉะนั้นผมก็จะมี mood and tone ในใจนะครับว่า ผมอยากให้มันเป็นเสียงออกแนว กีตาร์ 60 นะครับ ซึ่งเสียงมันจะมีเสียงกลาง แทงขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ มากกว่ากีตาร์ 50 ที่เป็น twang แล้วก็เสียงแหลม EQ มันจะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมเล่นยากนะครับ ก็เลยชอบที่มันเป็น 60 แล้วก็อยากได้เสียงที่มันอ้วนตอนนี้ผมก็เลย พยายาม modify เลยหา pickup ที่มันสเปคใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ เราก็จะหาเสียงไม่เจอนะครับ ในการ modify เนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้นะครับว่าเราอยากได้เสียง mood and tone ในใจเราเป็นแบบไหน เสียงปลายทางในหัวเราเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีแล้ว ก็ถือว่าตรงโจทย์นะครับ ในการที่ผมจะเอามาเล่นอะไรเงี้ยก็ได้การตอบสนองหรือว่ามันตรงจริตผมมากขึ้นการเปลี่ยน V60 เข้าไปถือว่า happy มากนะครับ ในราคา 2,000 ปิกอัพ 3 ตัวนะครับ มันตกตัวแล้วประมาณ 800 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า happy กว่าเดิมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องเสียไปเนี่ยก็คือเสียงของ twang นะครับในแก๊ก2กับแก๊ก4ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะ ไม่เท่าตัวแรกนะครับ ตัวแรกมันจะมีเสียงแหลมที่แทงขึ้นมามากกว่า แต่ว่าเวลาเล่นโน้ตเป็นตัวๆอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ลักษณะแม่เหล็กอะไรเงี้ย output ที่มันน้อยลงเนี่ยมันตรงจริตผมมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้า output น้อยกว่านี้ผมก็จะเล่นไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ ทีนี้ผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะทดลอง modify กีตาร์หรือเปลี่ยน pickup เนี่ย อย่างแรกที่เราจะต้องเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือเราต้องเข้าใจ mood and tone เสียงในหัวของเราก่อนนะครับ ว่าเสียงที่เราใฝ่ฝันไว้หรือว่าเราอยากให้มันเป็นเนี่ย เป็นในทางไหน แบ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ 50 หรือ 60 อย่างเงี้ยพอแบ่งเป็น 2 อันมันจะทำให้เราง่ายต่อการเลือกนะครับ 50 มันจะ twang แล้วก็ออกแหลมชัดกว่านะครับ ส่วน 60 เนี่ยมันจะมีกลาง ขึ้นมาเยอะกว่านะครับ ซึ่งเสียงมันจะไม่เล็กเท่า 50 อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็แตกต่างกันนะครับ ความ twang อะไรมันก็จะคนละลักษณะนะครับ แล้วเราก็ไปหา ปิกอัพสเปคนั้นนะครับ ทีนี้ความแตกต่างของการเปลี่ยนปิกอัพชนิดแบบเดียวกันเนี่ยอาจจะเห็นผลน้อยนะครับ เช่น ตอนนี้มันเป็นปิกอัพแบบ single coil เหมือนกันนะครับ ก่อนเปลี่ยนก็เป็น single coil หลังเปลี่ยนผมก็เป็น single coil เป็นหมุดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันอาจจะเห็นความแตกต่างน้อยนะครับ เป็นเรื่องของรสนิยมนะครับ ส่วนเงินที่ลงทุนไปเนี่ย อาจจะคุ้มค่ากับใครบางคนหรือไม่คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ blind test เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคำตอบได้ดีนะครับ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนชนิดปิกอัพอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเห็นผลมากกว่า เช่น เปลี่ยนจาก single coil เป็น humbucking อย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะการให้เสียงจะแตกต่างไปนะครับ แล้วก็ เปลี่ยน single coil เป็น mini hum เปลี่ยน single coil ธรรมดาเป็น noiseless อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าการเปลี่ยนชนิดปิกอัพไปเลยแบบนี้เห็นผลมากกว่านะ เพราะว่ามันคือลักษณะของชนิดมันนะครับ มันเปลี่ยนไปเลย เพราะฉะนั้น character เสียงมันจะเปลี่ยนโดยรวมไปหมดเลยนะครับ แต่ว่า พอผมเปลี่ยนในชุด single coil เหมือนกันเนี่ย มันจะแตกต่างของ character นิดๆหน่อยๆ ซึ่ง บางท่านอาจจะมองว่าไม่จำเป็นก็ได้นะครับสำหรับการประหยัดเงินที่เราจะต้องไปลงทุนในการเปลี่ยนปิกอัพแต่ว่าเราได้เสียงกลับมาแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยหรือถ้ามี blind test อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่สามารถแยกออกได้อย่างเงี้ยผมว่าก็ มองข้ามไปเป็นที่การอัปเกรดจุดอื่นๆหรือก็คือ ตู้แอมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะเห็นผลที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเนื่องจากที่ ทดลองนะครับแล้วก็เพิ่งเคยลองครั้งแรกเลยในการ modify กีตาร์นี่คือการเปลี่ยนปิกอัพครั้งแรกในชีวิตเลยนะตั้งแต่ผมเล่นกีตาร์มาเลยนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าความคาดหวังกับ katniss หรือว่ากีตาร์ Selder มือ2ตัวเนี้ยซึ่งราคามันไม่ได้สูงนะครับประมาณ 3,000 บาทซึ่ง 3,000 บาทเนี่ยคือผมอ่ะเคยมีกีตาร์หลักหมื่น นะครับจนไปถึงเท่าไหร่อ่ะ 50,000 กว่านะครับที่เพิ่งขายไปด้วยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย ก็เคยมีเขาเรียกอะไรครับเคยแตะกีตาร์มาค่อนข้างจะทุกระดับละหลักแสนก็พอเคยจับนะครับสำหรับที่ไปลองของคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับพวก custom shop อะไรเงี้ยถามว่าเสียงที่ผมมองไว้อ่ะผมต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่มีทางนะครับที่กีตาร์ 3,000 เราจะไปทาบตัวละ 60,000 70,000 ที่เป็น custom shop หรือตัวละแสนของ Fender อะไรเงี้ยนะครับต่อให้อุปกรณ์เราเหมือนเขาแต่ว่า ความแตกต่างความละเอียดอ่อนอะไรบางอย่างนะครับมันทำให้ sound ที่ได้ไม่เหมือนกันนะครับลักษณะไม้ลักษณะโครงสร้างกีตาร์ต่างๆพวกนี้มันไม่สามารถทดแทนกันได้นะครับแต่ว่า ความคาดหวังผมก็คืออยากให้มันตรงจริตผมมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับก็คือ ลักษณะ character บางอย่างนะครับให้มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการเสียงแหลมเสียงทุ้มอย่างเงี้ยมันสามารถ modify ให้ไปทางนั้นได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ลักษณะการ compress เสียงของ pickup นะครับ ซึ่งตัวที่เป็นเซรามิกก่อนเนี่ยมันจะมีความ compress เสียงมากกว่านี่ความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมจะรู้สึกว่า มันมีความบีบอัดมากกว่าความอะคูสติกมันจะน้อยนะครับแล้วก็ตัว V60 ที่เปลี่ยนเข้าไปเนี่ยมันจะมีความอะคูสติกมากกว่าเวลาเราเล่นสาย 1-6 อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผม happy กับ V60 มากกว่านะครับสำหรับ 2,000 บาทที่เสียไปเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับถึงแม้ว่าเสียงมันจะต่างกันไม่ได้เยอะมากขนาดว่าโหทำให้พัฒนาไปจนแบบตัว 4-5 หมื่นสู้ได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เผลอๆมันอาจจะต่างกันในชนิดที่ว่าฟังไม่ออกเลยก็ได้นะครับจาก blind test เมื่อกี้นะครับ แต่ส่วนตัวคนเล่นอะเวลาเล่นเสียงออกตู้แอมมันจะเห็นผลชัดนะครับผม record ไปอะไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ถ้า เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่าแยกไม่ออกเลยนะครับก็ หยุดการ modify pickup ไว้เท่านี้ได้เลยนะครับก็เล่นของเดิมที่เรามีนะครับยกเว้นว่าเราใช้ pickup ตัวเดิมแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเสียงนะครับทีนี้เราก็มาไล่ว่าเราอยากได้เสียงสไตล์ไหน ลักษณะ pickup เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะตอบโจทย์เราได้มากขึ้นเช่นสมมติว่าเราอยากเปลี่ยน pickup เพราะเรารู้สึกว่า pickup เราแรงไม่พออย่างเงี้ยความแรง output ของ pickup อาจจะเห็นผลมากกว่าเรื่องของ EQ เสียงนะครับ ผมมองว่าอย่างนั้นนะจากการที่ทดลองเปลี่ยนมาเนี่ย จากสมมติว่า output pickup ที่เราเล่นอยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันเล่นเสียงแตกล็อกๆหนักๆไม่ไหว วิธีทางเปลี่ยนก็คือเราก็ไปหาปิกอัพที่เป็นใบมีดหรือ mini hum นะครับ มาใส่อย่างเงี้ยมันจะตอบโจทย์มากกว่าแล้วก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงมากกว่าการที่เราไปนั่งหา EQ Pickup ที่เป็น Single Coil Output เท่าเดิม แต่อยากให้มันหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อนข้างจะเห็นผลน้อยนะครับเพราะลักษณะมันอยู่ที่เดิมนะครับ ผมแนะนำว่าลองเปลี่ยนลักษณะ Pickup ไปเลยเงี้ยมันจะเห็นผลมากกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เลย มีแผนต่อไปนะครับ หลังจากเปลี่ยน Pickup แล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยน Pot Volume Tone Selector นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ออเดอร์ไปแล้วก็รอสินค้ามาถึงที่ไทยนะครับ ก็จะมาลองให้ดูอีกทีว่า มันเป็นยังไง ซึ่ง Pot Volume Tone อะไรต่างๆเนี่ยผมก็มี reference หรือว่า mood and tone ในใจไว้แล้วนะครับ ว่าต้องการจะให้มันเป็นลักษณะแบบไหน เพื่อให้มันตรงจริตเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในการ modify เนี่ยมันเป็นการเดาล้วนๆนะครับ แต่ทีนี้การเดาของเราอะผมว่าไหนๆเราจะเสียเงินนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหลักพันในแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ควรจะให้มันคุ้มค่าคุ้มเงินของเราที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องศึกษาสเปคนะครับ แล้วก็ศึกษา รีวิวนะครับ ซึ่งผมก็ดูรีวิวเยอะมากเลยนะ ตามแบบใน YouTube พวก V60 Wilkinson ตัวนี้ก่อนที่จะซื้อมาใส่นะครับ ว่ามันตรงจริตเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจัยในการรีวิวของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้แอมป์การปรับ sound ลักษณะคนเล่นอะไรเงี้ย แต่ผมเชื่อว่าลักษณะโดยรวมมันจะพอฟังออกนะครับ ว่าลักษณะ มันเป็นแบบไหนนะครับ ทีเนี้ย เงินที่เราเสียไปในแต่ละครั้งในการเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมี reference ในใจนะครับ มันจะทำให้ เดาทางได้แคบลง เช่นสมมติว่าอยากได้เสียง วินเทจ output น้อย output กลางอย่างนี้ก็ไปดูค่าตัวเลขครับในแต่ละสเปคของผู้ผลิตมันจะเขียนไว้ว่าเป็น 2 จุดกว่าๆอย่างนี้ถือว่าเป็น low output คือ output น้อยมากนะครับ ส่วน 5-6 อะไรประมาณนี้เป็น output กลางๆนะครับ ส่วน 6 ขึ้นไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น output ที่แรงก็เล่นแบบร็อกเมทัลไหวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนั้น มันจะทำให้เรา สามารถ scope สิ่งที่เราต้องการจะ modify ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน ถ้าเพื่อนๆไม่มีเสียงในใจเลยเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะลองเปลี่ยนอุปกรณ์อื่นๆ รอบตัวไปก่อนเลยนะครับ อันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Pick Up มาเดียวก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องไปไกลนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์สิ่งที่ผมได้ทดลองนะ ก็ถือว่าใครที่อยากจะเสียเงินกับกีตาร์ราคาที่ไม่แพงมากนะครับ หรือว่ากีตาร์แพงมากก็ตาม ในเรื่องของ Pick Up อะไรเงี้ยก็ลองเอา blind test ตัวนี้นะครับไป เป็นสิ่งประกอบได้นะครับ ส่วนความแตกต่างมันอาจจะไม่มากเพราะว่าอันนี้ผมเดานะปิกอัพตัวเดิมกับปิกอัพตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปครับราคามันไม่ได้ห่างกันมากนะครับ แต่ถ้าเราเอาสมมติว่า ปิกอัพที่ราคาชุดหนึ่งประมาณเกือบเกือบหมื่นอะไรเงี้ยมาใส่จะเทียบกันผมว่ามันอาจจะเห็นผล อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ ผมมี plan ว่าจะ ลองเก็บเงินซื้อกีตาร์เอ้ยซื้อปิกอัพบูติกมาใส่เลย แล้วก็ลองเทียบดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนั้นอาจจะเห็นผลความแตกต่างมากกว่านะครับ ที่มันชัดเจนกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าณวันนี้เงิน 2,000 บาทถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ ผมมองว่า ประมาณ 50-50 นะ สำหรับคนที่ฟังออกนะครับว่ามันแตกต่างกันก็ถือว่าคุ้มค่า แต่ถ้าคนที่แยก blind test เมื่อกี้ไม่ออกนะครับ ผมก็แนะนำว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะลงทุน ในงบ 2,000 บาท ซึ่ง 2,000 บาทไปลงทุนกระหย่องอ่ะเห็นผล กว่าเยอะแน่นอนนะครับ แต่ว่าเสียงมันเป็นเรื่องของรสนิยม เผลอๆเปลี่ยนไปเราอาจจะไม่ชอบอันเนี้ยนรกเลยนะครับ แต่เนี้ยพอดีผมลองทำการบ้านมาเยอะพอสมควรแล้วก็เลยเปลี่ยน V60 ตัวนี้มา Wilkinson เนี่ยนะครับ ก็เลย ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ตรงจริตผมนะครับ ซึ่งผมลุ้นเหมือนกันนะ ตอนเอามาใส่ว่าโอ้โหถ้าเสียงมันแย่กว่าเดิมเนี่ย ผมตายเลยก็คือ 2,000 บาทคือเสียไปเลยนะครับ แล้วก็จะหยุดการ modify ไว้ที่เท่านี้เลยนะครับ แต่ว่าพอดีลองแล้วมันได้ character บางอย่างที่มันตรงใจผมอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ารอดในงบ 2,000 บาทนะครับก็มันถือว่า ถ้าให้ความคุ้มนะเต็ม 10 อ่ะ การเปลี่ยนปิกอัพตัวเนี้ย ผมมองว่ามันได้ประมาณ 7.5 เลย นะครับ แต่การเปลี่ยนหย่องอ่ะผมให้ 10 เลย คุ้มค่าการเปลี่ยนนะ ที่ผมเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าปิกอัพตัวเนี้ยผมให้ประมาณ 7.5 นะครับ เพราะว่าถ้าเทียบ A กับ B อ่ะ มันให้รายละเอียดของเสียงที่มันต่างกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วในเงิน 2,000 บาทอ่ะเราอาจจะเอาไปทำอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองคนแต่ผมเป็นคนที่ชอบฟังเสียงกีตาร์ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองแล้วก็ 7.5 ไปเลยนะครับคุ้มตรงจริตที่ผมชอบเล่นหน้าตอนนี้นะครับ sound ที่มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันใช่มากนะครับ คือเล่นเสียบตู้แอมป์เปล่าๆไม่ต้องเสียบเอฟเฟกต์ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันได้เสียง หนานะครับ แล้วก็สกู๊ปกลาง แล้วก็ เวลาเล่นโน้ตเป็นตัวๆเนี่ยมันได้ feeling ที่ดีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมส่วนตัวนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็ ขอปิดนะครับคลิปการเปลี่ยนปิกอัพให้กับน้อง katniss วันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนในเรื่องของปิกอัพเนี่ยผมอาจจะเข้าใจผิดเข้าใจถูกนะครับ เพราะว่าพูดจากความรู้สึกล้วนๆนะครับ ผมไม่ได้มีเรื่องของความรู้ในเรื่องของอะไรอะค่าไฟฟ้าอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ feeling กับความรู้สึกล้วนๆเพราะผมเพิ่งเคยเปลี่ยนครั้งแรกนะครับ ก็พอจะรีวิวให้เพื่อนๆได้นะครับ หวังว่า จะเป็นการแชร์ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ สนุกๆนะครับ แล้วก็ยังไงฝากติดตามการเดินทางของ katniss ด้วยนะครับ ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ก็จะพยายาม มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมซื้อมาลองเองเสียเงินเองนะครับ เจ็บเองอะไรเองหมดนะครับ เพราะนั้นผมก็จะพูดสิ่งที่ผมรู้สึกกับมันจริงๆให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ลองนะครับ เงิน 2,000 บาทในการจ่ายแต่ละครั้งอ่ะ บางคนมันอาจจะเป็นแบบ เป็นเงินที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะต้องเสียไปในแต่ละครั้งอ่ะ ผมเข้าใจนะครับว่ามันจะต้อง ได้รับสิ่งที่มันดีกลับมา เพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเปลี่ยนหรือการทดลองในครั้งนี้การ modify katniss เนี่ยจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ในการประกอบการตัดสินใจ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงผมลาไปก่อนนะครับ วันนี้ยังไงทิ้งคำถามไว้นะครับแต่ผมจะเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ